ามจากคุณนายนิดนึง บอกว่าจะปิดหนี้รถเนี่ยมันจะได้รับส่วนลดแค่ไหนนะฮะตอนนี้เอาเหลือประมาณสัก 4-5 ปีอ่ะเชิญฮะการปิดหนี้อ่ะผมให้ตอบภาพรวม
โอ้อีก 4-5ปีนะครับ โอเค
นอกจากคุณนายถ้าผ่อนมาสักปี 2 ปี 3 ปี แล้วอยากปิดทั้งก้อนเลยมันได้ส่วนลดเยอะไหม
ส่วนลดไม่เยอะเท่าไหร่ครับคือเงื่อนไขอย่างนี้ครับเขาคิดตามคือตรงนี้ต้องเรียนนะครับว่า
เป็นคิดยังไงอ่ะ อืม
กฎหมายใช้คำว่าดอกเบี้ยนะครึ่งหนึ่งได้ส่วนลดหมายถึงว่าดอกเบี้ยครึ่งหนึ่งแต่ไม่ได้คิดแบบอัตราตรงๆนะครับเป็นไปตามมาตรฐานบัญชีซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องใช้เครื่องคำนวณนะครับซึ่งตรงนี้เราคิดตรงๆเช่นสมมติว่าดอกเบี้ย10,000จ่ายมาครึ่งหนึ่งดอกเบี้ยเหลือ
อืม ฮะฮะ อ๋อ
5,000 เราจ่ายแค่ครึ่งหนึ่งใช่ไหมไม่ใช่อย่างนี้นะครับอย่าเพิ่งเข้าใจผิดคนละส่วนกันครับเขาจะคิดแบบอัตราซึ่งเรียกว่าเป็นไปตามมาตรฐานบัญชี
อ๋อ อ่าฮะอ่าอ่า อืม
นะครับซึ่งแน่นอนครับต้นลดดอกลดมันจะค่อยวิธีการคิดจะไม่ใช่วิธีเส้นตรงนะครับเพืราะฉะนั้นวิธีการคุณต้องถามนะครับวิธีการง่ายๆครับคุณโทรไปที่ไฟแนนซ์ครับแล้วก็บอกว่าคุณจะปิดบัญชีวันที่สมมุติวันที่15มกรา
อืม อืม อ ม อืม อืม อืม
นะครับ
อ่ะ
จะได้ส่วนลดเท่าไหร่
อ๋อ
นะครับแล้วเมื่อเขากำหนดมาเช่นสมมุติบอกว่า มีส่วนลดออกมาแล้วเนี่ยสมมุติคุณคำนวณว่า 100,000 บาทเขาบอกว่าปิดบัญชีเนี่ยจะได้ 75,000 สมมุตินะครับคุณก็ตัดสินใจจะดีไหม
อ่าฮะ อืม
นะครับคุณต้องตัดสินใจแต่ถ้าเกิดส่วนลดมันน้อยแต่ถ้าคุณบอกว่าผ่อนมาได้ไม่มากเท่าไหร่ดอกเบี้ยส่วนลดแทบจะไม่เห็นเลยครับ
อ๋อ ฮะ อ๋อนะฮะเนี่ยไม่ใช่เรานั่งเอาดอกเบี้ยที่เหลือทั้งหมดว่าเหลือเท่าไหร่มานั่งคำนวณเองเสร็จแล้วมาตัดครึ่งเหลือครึ่งอย่างนี้ไม่ใช่นะ
นะครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับนั่นคือวิธีตรงครับอย่างที่เราเข้าใจกันนะครับซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับเป็นไปตามมาตรฐานบัญชีคือต้นลดดอกลดจะค่อยๆวิธีการคำนวณนะครับซึ่งเป็นไปตามสูตรของทางบัญชี
อ๋อ <laughs> เออเออ อ๋อครับ อืม อืม ถ้าอยากรู้
ในเรื่องของที่เช่าซื้อ
ถ้าอยากรู้โทรเลยเดี๋ยวเขาคิดให้
ต้องโทรไปเลยครับถูกต้องครับต้องถูกครับนะฮะ
อ๋อนะฮะ บางทีก็จะเห็นส่วนต่างไม่เยอะ
ไม่เยอะครับผมเรียนนะครับส่วนต่างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่าเนื่องจากว่ารถยนต์
<laughs> ครับ เออ
กับบ้านเนี่ยมันจะแตกต่างกันแตกต่างกันตรงนี้ครับเพราะว่าบ้านเนี่ยทรัพย์ยังไงทรัพย์ก็อยู่
อืมอืมอืม ฮะ ครับ
ถูกไหมครับรถยนต์ถามว่า5ปี
อืม
ราคามันเสื่อมไปหมดแล้ว
ครับ
นะครับความเสียหายแต่บ้านที่5ปีที่อยู่เนี่ย
อืม
add up value มันจะขึ้นมา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นราคาจะแตกต่างกันความเสี่ยง
ครับ
นะครับความเสี่ยงกับรถมอเตอร์ไซค์1คันไม่รู้ว่าไปอะไรมันจะเกิดขึ้นกับคอนโด1หลังเพราะงั้นคอนโดยังไงก็อยู่อะไรก็อยู่นะครับเพราะงั้นความเสี่ยงภัยเมื่อมีความเสี่ยงความส่วนลดอะไรต่างๆมันก็จะเปลี่ยนไป
อืม อืม ครับ อ่านะฮะปิดท้ายนะฮะสำหรับคุณนายจากระบบไลน์นะ
นะครับ